ชีวิต สูยังจะหาเป็ดหาไก่อยู่ใส่ไปขายบัดนี้ ถ้าสูเลือกตั้งมันเข้ามาแล้วกูถามในเด้อไอ้ซุ่มมันหนางูทั้งหลายเนี่ยนะมันจ้างมึงเท่าไหร่นะคะ เงินยัดปากเท่าไหร่ค่าหมากค่าพูดอ่ะ นะคนละ100 200สูบ่เข็ดติสูกูถามในไอ้ซุ่มบ้านนอกทั้งหลายนั่นนะคะมึงก็รู้อยู่แล้วว่าทุกมือนี่มันเป็นจังไดนะคะสูอดมือกินมือนะคะโจรกระไรอดอยากนะคะเห็นเขามีโครงการนั่นโครงการนี่มาล่อหน้าล่อตาสูเนี่ยมันสิเฮ็ดได้ซ้ำใดนะคะ ถ้าเอามาแล้วคนที่เขามีนะคะกำลังคนที่ฉลาดนะคะ พี่น้องนะคะไอ้พวกนี้มันเกษียณแล้ว ไม่สมควรที่จะมาใช้งานอีกนะคะ เห็นผลงานมาแล้วก็น่าสิรู้จักนะคะ คุณอรไทยสวัสดีค่ะเลขานะคะแล้วเราน่าจะเห็นผลงานนะคะ8-9 ปี 10 ปีแล้วมึงสิเอานะคะเห็นมาอีกนะคะมันหานั่งแดกนอนแดกอยู่ที่สูนะคะสูก็สิตายเพราะนี่ละทุกเมื่อนี่หูจักคิดนะแม่สูเนี่ยไอ้คนที่เขามีฝีมือนะคะ คนเขามีอนาคตก็ กว้างไกลเนี่ยนะคะเราก็ต้องให้โอกาสคนอื่นเขามาบริหารนะให้ยังไงพัฒนายังไงให้ เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็พี่น้องก็ไม่ได้อดอยากอีกนะคะอย่าไปเสื้อหัวปอดมันอีกซุ่มมูนี่ซุ่มแงะฝาโล่งนี่นะคะย่างกับสิบสะดุดอันนะอันหัวกันแท่หน้าตายแล้วนะคะ ไปใส่ก็ต้องมีการอาละกงอาละขาไปนู่นไปนี่มึงก็เบิ่งเนี้ยนะสูเว้ยนะคะรุ่นแงะฝาโล่งโซไปเฮ็ดหยังสูกันสิทาตอกฝาโล่งไปทานั่นละ มีความคิดเด้อนะฮะสวัสดีทุกคนค่ะ พี่อีทนะ ขอบคุณมากไม่ค่ะอยู่นี่ก็เห็นนี่นะคะพี่น้องสวัสดีทุกคนค่ะนะคะ นี่แหละในการกระทำนะคะ เพราะว่านะคนชอบคนอะไรก็นะคะ ไปดูแล้วกันในการที่เขานะคะ เป็นการที่สนับสนุนนะคะพี่น้องนะคะเราต้องเอาหนุ่มไฟแรงนะคะคนที่ทำจริงนะคะ พี่น้องก็ลองเบิงนะคะ คนเราไม่ลองไม่รู้นะคะ พี่น้องดูการที่ผลงานหรือการพูดการที่โครงการอ่ะแต่รุ่นนะคะทุกวันนี้นะคะเราก็ต้องรู้ว่าเราผ่านอะไรมาเยอะนะคะ พี่น้องมันบริมีดีเลย8 ปี 10 ปีนะมึงก็เบิ่งแน่มึงสิรับหูรับตาไปซับใดก็มีคุณยายนะคะ พี่น้องนะคะอายุ60กว่านี่ประมาณนะคะก็เข้าไปแหกปากด่านะคะ พี่น้องพวกผมจะใช่นายสัตว์พวกนี้นะคะเห็นไหมก็เป็นคนที่ว่าบ้าอำนาจนะคะพี่น้องนะคะ มีการให้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ มีการเข้าไปจับกุมนะคะทำร้ายร่างกายหรือเปล่านะคะพี่น้องมีการ นะคะปิดปากหรือแกบอกว่าโอ้กูโดนที่กระทืบกูโดนตบโดนกระทืบเนี่ยพวกมึงไม่เห็นมีการคนเราบริสุทธิ์ใจทำไมต้องเอาร่มนะคะไปปิดบังนะคะพวก นะคะพวกสื่อล่ะคะนี่เห็นไหมคะพวกนี้มันไม่โปร่งใสตั้งแต่เริ่มแรกมันก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคะพี่น้องนะคะมึงเสียวจังไดขนาดผู้เฒ่าได้ค่ะ ขนาดผู้เฒ่าผู้ยิ่งเนี่ยมันยังเห็นได้ขนาดป้าเป้านี่รุ่น70กว่า80เนี่ยนะคะ มันยังกล้าตบหน้า มึงคิดเบิ่งเด้อสูทุกมื้อนี่มึงจะเอาอะไรกันนักกันหนานะคะอีซุมพวกมันอวยตั้งหลายนี่มันก็เหมือนกับอวยจำเลยนี่แหละนะไอสัตว์หมาสัตว์ซัวนี่ทำไมมึงถึงรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยจำเลยมันถึงกลางทุกวันนี้ก็มันมีสสชั่วบางตัวเนี่ยนะคะมันอาจไปหนุนหลังพวกสีเทาเนี่ยนะคะ นะคะไอ้พวกสัตว์หมาเนี่ยนะก็มีการนะเอาไปเกาะกระแสจำเลยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการที่นะคะอุ้ยถ้ามึงเลือกตั้งกูนี่อุ้ยกูสิสนับสนุนมึงมึงรอดแน่นอน288เนี่ยนะคะยกฟ้องยกฟ้องกสิบาตัวค่ะพี่น้องจำเลยมันถึงกลางไงทุกวันเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้อง นี่แหละสังคมไทยทุกวันนี้นะคะเป็นเอาหลายนะคะพี่น้องนะคะ นี่แหละป้าเธอมาพูดให้ฟังว่าเราจะคิดอะไรนะประชาชนทุกคนนะคะใส่ความพิจารณญาณนะคะในการรับฟังรับชมในการที่เลือกคนผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะเฮาก็ต้องเบิ่งว่าอันไหนที่ผ่านมา นะคะขอบคุณแม่จำลองค่ะนะคะ เราก็เห็นอยู่แล้วอะไรที่สมควรที่นะคะเราเห็นอยู่แล้วว่านะจริงหรือเท็จนะคะพี่น้องอย่าไปอวยอย่าไปนั่นไหนชีวิตเฮาต้องรักชีวิตของเจ้าของไว้นะอนาคตลูกหลานนะคะพี่น้องนะคะนะเราก็ทำให้สิ่งที่ถูกต้องกันแล้วกัน นะคะคนที่เขาดีๆมีผลงานกันเยอะนะคะเราก็ลองสนับสนุนดูนะพี่น้องไม่ว่าจะทีมงานไหนหรือทีมอะไรก็ตามนะคะ ป้าก็เคยเสนอแล้วว่าป้าก็ชอบนะคะอย่างพี่เต้สสเนี่ยนะคะแกก็เป็นคนที่นะคะพูดจริงทำจริงนะคะอยู่ได้ฟาดฟันมาทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยบักนาศิลาแต่สังหนนะคะพี่น้องฟาดฟันกันมาเห็นไหมครับพี่น้องนะอย่างนี้แหละค่ะมันต้องอะไรนะ อะไรอะฟันต่อฟันนะคะพี่น้องนะคะถ้าไหนเขาทำผิดอะเขาก็คงจะไม่ได้อยู่ได้ทุกวันนี้เห็นไหมในเมื่อพี่เต้เขาก็ไม่เคยมีในขบวนการสีเทาใช่ไหมคะเขาไม่เคยมีประวัติเขาไม่เคยมีอะไรอันนี้ป้าก็สนับสนุนนะคะนะคะสสเต้เนี่ยค่ะอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เขาไม่ได้จ้างป้ามาอวยด้วยค่ะเด้อนะคะแล้วทางอื่นนะป้าก็ชอบเหมือนกันไทยพรรคไทยนะคะพี่น้องนะคะ เราก็บอกว่านะฝ่ายนะฮะพรรคไหนที่ว่าเขามีพลังเขามีอะไรไปทางไหนกับสีแดงอันยะอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะเราชอบอันไหนนะคะพี่น้องใหม่ๆเราก็ไปเลือกเอานะคะเราก็คิดว่าทำสิ่งที่มันดีแล้วกันแต่ไอ้รุ่นแงะฝาโลงเนี่ยแหละค่ะมันหมดวาระแล้วนะคะพี่น้องมึงจะเอามากินเงินภาษีบ้านเมืองให้มันลำบากแค่อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าราชการโอ้เดี๋ยวกูมาปรับปรุงนะเดี๋ยวกูสิขึ้นเงินเดือนให้เดี๋ยวกูนั่นนี่ให้มึงสิขึ้นแม่มยังข้าราชการบางคนนี่แม่เงินเดือนหลายอย่างนี่บ่ได้เฮ็ดเหี้ยอะไรด้วยซ้ำนะคะพี่น้องนะคะมีบ้านคฤหาสน์หรูมีรถอันนา รถแบนรถหรูกันเท่าไหร่มึงเห็นบ่เนี่ย นักซี่ละค่ะพี่น้องนะคะซุ่มนี้นะฮะแค่นะฮะไปเปยให้ฟังดูแล้วกันให้พิจารณาเบิ่งนะคะผลสุดท้ายยายป้าคนนี้นะคะก็เข้าไปแจ้งความนะคะว่าถูกร้ายทำร้ายร่างกายหรืออันนู้นอันนี้นะคะไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่บอกก็จะฟ้องกลับว่ามีการที่ขัดขืน อะไรนะขัดขืนการเจ้าพนักงานอันนู้นอันนี้มึงมีสิทธิ์ที่ยังกูถามในที่จริงแล้วนะคะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะออกเสียง นะบ่มักผู้ใดเขาเว้ามันก็หมดวาระนายกแล้วมึงสิไปปกป้องอีหยังเขาผิดตรงไหนกูถามแซ่ กูถามเนี่ยให้มันกูไปยืนด่าเป้าๆเนี่ยมึงมาหลอกกูมึงเนี่ยในนี่มึงผิดเด้ในเมื่อในจุดเราเนี่ยนะคะนี่มันเป็นวาระในการที่เลือกตั้งการที่จะเลือกนายกคนใหม่นายเลือกคนไหนมันมีสิทธิ์ที่อย่างมึงอย่าใส่อำนาจนะแม่นะอันนี้แหละค่ะมึงอย่าใส่อำนาจอีหลีนะคะ เห็นว่าโอ้โหประชาชนบ่มีหนทางที่จะนะคะ สู้รบตบมือได้บ่มีอาวุธซุ่มสูเนี่ยค่ะสุมหัวกันกูจักได้แม่ว่าประชาชนเดือดร้อนเข้าใจบ่ฟังไปในหูน่ะนะ กูบ่อยากเดือดหลายนะนี่นะบ่สันดานมาไม่น่าคุยนี่พวกมึงเนี่ยนะคะ ฮู้จักคิดได้แม่อะคนเขาบ่มักมึงสิบังคับเขามักได้จังไดอะเขาอุตส่าห์มึงบังคับเขานี่ก็ซ้ำมาบังคับได้ละมึงก็ไปได้ค่าหมาค่าผู้ไปเด้อเข้าทุกมือสองเที่ยวแล้วไอ้สัตว์นะคะ8 ปี 9 ปีแม่มึงยังแหนกยาอยู่หันมึงเห็นบ่ล่ะ เขาถามอะไรตอบได้ไหมอับดุลเยอะถามได้บ่ตอบได้ทำอะไรโครงการอันนี้เป็นยังไงกูไม่รู้กูไม่รู้นะคะโมโหอย่างเดียวจ้าจ๋าอย่างเดียวเห็นบ่ล่ะค่ะพี่น้องมันถามได้ตอบได้บ่ล่ะบอกอับดุลก็ได้ อีหลี ซัวซาดหลายสูนยังสีเลือกมันมาอยู่เต นะคะ มึงไปเลือกบักแป้งบักนาขาวบุญบักอับดุลกูบุญอ่ะ <laughs> มันถามได้ตอบได้ทันทีเห็นบ่นี่แหละค่ะพี่น้องเป็นตัวอย่างนะคะคนเราเป็นประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งมีสิทธิ์ที่ออกความคิดเห็นมันมีการที่ว่ามาไปเอาความผิดกับพี่น้องประชาชนทำไมมันเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดีนะคะในการที่วางอำนาจนะคะพี่น้องอีหลี นะคะคนที่เขาน่ะทำน่ะเขาต้องมีใจนะคะต่อพี่น้องรักประชาชนเขาพูดมาเราต้องรับได้เราจะเรื่องต้องแก้ไขตัว เขาบอกอีสม นะคะมึงก็ปากหมาแท้กูก็สิตอบเลย ขันพวกคนดีกูก็บ่ด่าเขาดอกนะฮะทั้งคนทั้งซัวกูก็ด่ากูก็ตอบได้ไงตอบทันทีเลย มึงมีหน้าที่อย่างมึงออกมานั่งด่าเขาอ่ะนะฮะมึงมาด่ากกอกที่อย่างนะคะด่าอีเถอกินนะบักจำเลยอย่างเอ้าอันนี้ก็คือกูตอบได้เลยนะฮะถามมากูตอบเองเห็นบ่ถามมาตอบเองกูตอบให้เพราะว่าอะไรสองผัวเมียนี่คือเป็นฆาตกร108นะคะ เป็นจำเลยที่สังคมนะคะตาหน้าว่า18มงกุฎหลอกลวงนะคะหาแดกทุกมือนี่เป็นคนชั่วนะคะพี่น้องมันบ่เป็นคนธรรมดาอันนี้คนมีคดีติดตัว มันเป็นข่าวกูย่อมไม่ได้ว่าขาเด็กน้อยเนี่ยนะคะฆ่าไม่ฆ่าเนี่ยนะคะมันเป็นคดีที่ว่าเด็กน้อยที่น่าสงสารกูก็เลยต้องออกมานั่งทำเพื่อสังคม อีหลีถามไม่ถามยังกูอีกบอกนี่กูถามคำถามอย่างที่ FC นี่แต่ละคนเนี่ยนะคะเขามาถามกู นะคะมึงเดือดร้อนหยังมึงออกมานั่งด่าจำเลยออกมาได้หยังเขาไปเห็นหยังหนักหัวพ่อหัวแม่มึงติพ่อมึงตายแม่มึงตายก็คือกันนี่ละพ่อกับแม่กูก็ตายแต่พ่อแม่มันยังไม่ตายมันยังมาสร้างเรื่อง มันยังมาหลอกลวงมัน ยังโกหก มันยังตอแหลทุกมื้อนี่ มึงเห็นบ่ มันรวยกว่ากูอีก อีสัตว์นะคะ รวยกว่าพวกมึงหลายๆ คน เออ นี่แหละปัญหาทำไมกูต้องออกมานั่งด่า เห็นบ่ค่ะ อันนี้นะคะพี่น้อง เราก็ถึงบอกว่าคนเราต้องมีเหตุผลนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปอวยหลับหูหลับตาอวย ขนาดนั้นจำเลยอะ ทุกวันนี้มันกัง มันไม่กลัวก็เพราะอะไร กูรอดยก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  นั่นน่ะ เห็นบ่ ก็มีพวกชั่วๆ บ้าอำนาจไง ก็คงไปหนุนหลังมันนั่นแหละ เออ นะคะ มึงบ่ต้องย้านดอก มันอาจจะทำผิดนะคะ กฎหมายสีเทาอะไรหรือไม่ เออ นะคะ มันทำไมถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ มันทำไมถึงไม่มีใครกล้าจับ ไม่มีใครกล้าทำอะไร เห็นบ่ครับพี่น้อง อ่ะ เห็นบ่ เอาเงินมาแต่ไสหลายแท้